ในการบันทึกไฟล์ Presentation นะครับ ให้ทำขั้นตอนดังนี้ครับ ให้คลิกที่แท็บไฟล์ แล้วเลือกคำสั่ง Save ในหน้าต่าง Save As นะครับ ให้กำหนดตำแหน่ง Drive และโฟลเดอร์ที่จะจัดเก็บนะครับ ในที่นี้ผมขอเลือก Drive C นะครับ จากนั้นทางด้านขวานี้นะครับ ผมเลื่อน scroll นะครับ มายังโฟลเดอร์ ppt demo 1 นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ จากนั้นนะครับผมดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์ย่อย ch02 create presentation นะครับ จากนั้นนะครับในช่อง file name ให้พิมพ์ชื่อของไฟล์ตามที่ต้องการนะครับ ในที่นี้นะครับ ผมขอระบายเลือกทั้งหมดนะครับ จากนั้นพิมพ์ว่า my presentation นะครับ 1 ไม่ต้องใส่นามสกุลนะครับ เนื่องจากโปรแกรม PowerPoint จะเซฟเป็นนามสกุล .pptx นะครับ จากนั้นคลิกปุ่ม Save PowerPoint ก็จะบันทึกไฟล์ Presentation แล้วตั้งชื่อตามที่ระบุนะครับ ในที่นี้ก็คือ my presentation 1 .pptx นะครับ